สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ พอดีติดงานครับงานไถงานปั่นนี่แหละนะก็รับงานอยู่เรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เอารถมานะ มาสอนนะครับ ไม่ใช่ไม่เชิงว่าสอนครับก็คือ เอ่อยังไง <laughs> เป็นการแบ่งปันมากกว่านะครับนะ เป็นการแบ่งปันมากกว่า นะก็คือลูกชายนะครับของลุงนะครับมาจาก กรุงเทพนะมาจากกรุงเทพก็คือไปทำงานและ แล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เลย มาดูแลพ่อแม่นะก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เลย ยังไม่เคยทำงานนะยังไม่เคยทำงานเกษตร คือมีรถไถแต่ยังขับไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาสอนมาแนะนำมาแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการไถอันนี้คือ ผลงานนะครับ ผลงานของ การไถครั้งแรกนะครับ จะบอกว่าในชีวิตก็ว่าได้ในสำหรับรถไถ นะนี่ นะครับ นี่คือเนื้องาน ที่ที่ที่ไถครั้งแรก นะครับ ก็มี เอ่อบอกเทคนิคบ้างนะครับ แนะนำวิธีตั้งผานบ้างนะครับ แนะนำการใช้อุปกรณ์ของรถบ้าง ตามประสบการณ์ของเราเลยครับ ก็ เราก็แนะนำไป นะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าเอาไปดัดแปลงนะครับ จากเทคนิคที่เราให้ไปจากที่เรามี นะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันไปช่วยเหลือกันไป นะครับ ตัวนี้เป็นรถของ เอ่อ แอล สามสิบหก นะครับ แอล สามสิบหก สามสิบหก แรงของ kubota นะครับ นะไถเข้าลึกครับ ไถเข้าลึกเลย นะครับ เห็นนะ อันนี้กำลัง แนะนำให้ไถนะครับ นี่ ก็ ไถเนี่ยมันมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน ครับ ส่วนเรื่องความสวยงามหรืออะไรมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ครับ แต่ วิธีการไถมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกัน แต่ว่าเทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นการไถมันเลยไม่มีสูตรตายตัวที่จะ บอกว่ามันผิดหรือมันถูก นะครับ นี่คือ ให้ดู นะ นี่ ลองถามแล้ว นะ <laughs> ทำไงต่อว่างั้นเออ อันนี้ก็ให้เก็บนะ อันนี้ ก็ให้เก็บก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าครั้งแรกนะครับ ก็ครั้งแรกก็เป็นพื้นที่นาของตัวเอง เป็นพื้นที่นาของตัวเองนะ ก็ฝึกฝึกไถไป นะครับ ก็สาเหตุที่ เอ่อได้กลับมา กลับมาอยู่กับพ่อแม่ก็คือหนึ่งก็ไม่มีพ่อแม่ ดูแล เอ่อ ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ <laughs> ก็เลยต้องได้กลับมาดูแล แล้วก็ ตัวเองก็เคย ทำงานอยู่โรงงานอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยเอ่อไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ก็เลยต้องมาปรับใหม่พื้นฐานใหม่ นะอืม ก็ยังดีครับ ก็เปิดรับ ความรู้นะครับ ไม่ไม่ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นะครับ เราก็ไม่เชิงบอกว่าจะว่าสอนนะครับ เราก็ใช้คำว่าแนะนำมากกว่า ถ้าจะบอกว่าสอนมันก็คือเหมือนกับตัวเองเก่งเกินไป <laughs> นะ ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับนะ อ่ะสำหรับใครที่คิดจะอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับเอ่อ อยากให้วางแผนนิดหน่อย นะวางแผนนิดหน่อยว่าจะทำอะไร นะครับทำแบบไหนรายได้จะเอามาจากไหนยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละครับ ต่างจังหวัดมันไม่ค่อยมีงานประจำที่มัน เอ่อเหมือนกรุงเทพอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้น เอ่อ แถวแถวต่างจังหวัดเลยจะเป็น ยังไงล่ะ ธุรกิจตัวเองซะมากกว่า เช่นเลี้ยงวัว เอ่อปลูกผักปลูก ข้าวทำไร่ทำนาอะไรประมาณนี้ มากกว่า นะ ก็เลยบอกว่าเอออ่ะ ตอนนั้นก็แนะนำวางแผนนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้เขามีฟาร์มวัวเรียบร้อยแล้ว ครับ มีฟาร์มวัวมีวัวยี่สิบกว่าตัวนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่เลี้ยงวัวนะครับ ตรงนี้ก็ทำนาข้าวพอได้กิน นะครับ นะ อ่ะโอเคครับ วันนี้มาแชร์นิดหน่อย นะมาแชร์นิดหน่อย เดี๋ยวก็ อืมไม่ได้เจอกัน นานเดี๋ยวก็จะบอกว่าหายไปไหนมายังไงนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เก็บเงิน <laughs> เก็บเงินเรื่อยๆนะ ก็ อันนี้ให้พ่อนะครับ เป็นเป็นเป็นครูช่วยสอนอีกคนนึง ครับ เอาเอาเอาห้าศูนย์หนึ่งแปดมามาสอนนะครับทำให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะบอกแล้วก็ ไปเปลี่ยนกันขับอย่างเงี้ยมันมันมันไม่เหมือนกับที่ได้เห็นเขาทำด้วย แล้วก็ตัวเองทำด้วยนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าอย่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำอะไรเทคนิคดีๆ อยากสอบถามเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ